ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ 72 จากตอนที่แล้ว มโหสถได้พานางอมราเข้าสู่พระราชวัง เพื่อขอเข้าเฝ้าพระนางอุทุมพรเทวี โดยบอกนางว่า จะพาไปให้รู้จักกับพี่สาว พระนางอุทุมพรเทวี ซึ่งประทับอยู่เหนือพระแท่นบัลลังก์ ครั้นเห็นมโหสถ จูงมือนางอมราเข้ามาใกล้ ก็ตรัสทักว่า น้องรักของพี่ รู้ไหมว่าพี่เนี่ยกำลังรอเธออยู่นะ นางอมราได้ยินพระนางเจ้าอุทุมพรเทวี ตรัสทักทายสามีของตนเช่นนั้น ก็รู้สึกแปลกใจ จึงเหลียวมามองมโหสถผู้เป็นสามี ด้วยสีหน้างงงวย จากนั้น มโหสถก็ได้กราบทูลแด่พระนางว่า ภารกิจสำคัญที่พระนางทรงมอบหมายให้ไปปฏิบัติ ได้สำเร็จแล้ว นางผู้นี้นะ คือผู้ที่ข้าพระบาท ปรารถนาจะอยู่เคียงข้างตลอดไป พระนางทรงพิจารณาดูแล้วก็ทรงพอพระทัย จึงรับสั่งกับนางว่า ในเมื่อมโหสถเป็นน้องชายของฉัน เธอก็เท่ากับเป็นน้องสาวของฉันเหมือนกัน ตรัสดังนี้แล้ว พระนางก็ทรงปรารภที่จะนำความเรื่องนี้ ขึ้นกราบทูลพระราชสวามี มโหสถ จึงถือโอกาสนั้นทูลลาพระนาง แล้วพานางอมราไปยังเรือนหลวงของตน จากนั้น มโหสถก็ได้เล่าเรื่องราวของตนทั้งหมดให้นางทราบ ฝ่ายนางอมรา เมื่อได้ทราบความจริงทั้งหมด ก็รู้สึกตื้นตันใจ กล่าวกับสามีว่า ไม่ว่าพี่จะเป็นอะไรเนี่ย น้องก็ขออยู่เคียงข้างพี่ตลอดไป ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราช ครั้นทรงสดับข่าวอันเป็นมงคล จากพระนางอุทุมพรเทวีแล้ว ก็ทรงมีพระราชหฤทัยโสมนัสยิ่งนัก จึงทรงมีพระกระแสรับสั่ง ให้จัดเตรียมพิธีอาวาหมงคล ให้กับมโหสถและนางอมราในเร็ววัน โดยในครั้งนี้ ท้าวเธอทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้จัดเป็นงานมงคลพิธีอย่างยิ่งใหญ่เอิกเกริก เป็นกรณีพิเศษ เป็นไปตามธรรมเนียมแห่งการรับสะใภ้หลวง ที่ชาววิเทหรัฐ กระทำเป็นแบบแผนสืบต่อกันมา เพียงชั่ววันเท่านั้น ข่าวการอาวาหมงคล ของมโหสถบัณฑิต ก็ได้แพร่สะพัดไปทั่วกรุงมิถิลานคร มหาชนทั้งหลาย เมื่อได้รับทราบข่าวนั้นแล้ว ก็พากันกล่าวขวัญถึงหญิงผู้คู่ควรจะมาเป็นคู่ครอง ของมโหสถบัณฑิต กันไปปากต่อปาก จนชื่อเสียงเกียรติคุณของนางอมรา ดังระเบงเซ็งแซ่ไปทั่วพระนคร ต่างคนต่างก็เฝ้ารอคอย วันที่จะได้ชื่นชมขบวนแห่ของนางอมราใกล้ๆ ให้เป็นบุญตา ขณะนั้น เป็นเวลาบ่าย นางอมราผู้ซึ่งบัดนี้ ได้รับพระราชทานตำแหน่งสะใภ้หลวง และให้เฉลิมนามว่า อมราเทวี นางประดับกายด้วยผ้าแพรพันอันประณีต และเครื่องประดับเลอค่า ที่ได้รับพระราชทานจากเจ้าเหนือหัว นางค่อยๆก้าวขึ้นสู่วอทอง ที่ตกแต่งอย่างอลังการ ด้วยท่วงทีงามสง่า ดุจนางพญาหงส์ทอง จากนั้น ขบวนแห่ก็เริ่มเคลื่อนออกจากประตูพระนคร แล้วพานางมุ่งตรงไปยังบ้านของมโหสถบัณฑิต เพื่อทำพิธีมงคลสมรส อย่างสมเกียรติ ท่ามกลางเสียงโห่ร้องกึกก้อง ของมหาชน ที่มารอชมขบวนแห่อยู่เต็มเหยียดตลอดสองข้างถนน พร้อมกันนั้น ธงชัยและธงฉานนับหมื่น ก็ถูกชูขึ้นสู่ท้องฟ้า โบกสะบัดปลิวไสวละลานตา ทุกดวงตาทุกดวงใจของมหาชนนับแสนในที่นั้น ล้วนเล็งแลไปยังขบวนแห่ของอมราเทวี ด้วยความชื่นชมโสมนัส เปล่งวาจาสดุดีกันอื้ออึง เพื่ออำนวยสุขสวัสดีแด่นางด้วยความจริงใจ นอกจากนางอมรา จะได้รับเกียรติสูงเกินกว่าที่นางคาดคิดแล้ว นางยังได้รับพระราชทานทรัพย์เป็นสินกำนัลอีกถึงพันกหาปณะ แม้แต่บรรดาชาวเมืองทั้งหลาย ต่างก็นำบรรณาการอันสูงค่า มามอบให้เป็นของขวัญแด่นางอีกเป็นอันมาก นางรับทรัพย์สิ่งของเหล่านั้นมาแล้ว ก็ได้แบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่ง นางได้ทูลเกล้าถวายคืนสู่พระคลังหลวง อีกส่วนหนึ่ง นางก็นำมาแจกจ่ายเพื่อสงเคราะห์แด่ชาวเมือง เพราะเหตุที่นางเป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าชม กอบกับมีน้ำใจไมตรี คอยสงเคราะห์ช่วยเหลือคนทั้งหลาย และที่สำคัญคือ นางเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด รู้จักต้อนรับปฏิสันถาน และสนทนาปราศัยกับชนทั้งหลายได้อย่างเหมาะสม ในที่สุด นางก็สามารถกุมหัวใจของชาวมิถิลานครไว้ ได้เป็นอย่างดี และจำเดิมแต่นั้นมา มโหสถบัณฑิต ก็ได้อยู่ครองคู่กับนางอมราเทวีอย่างมีความสุข ในขณะที่มโหสถบัณฑิต กำลังรุ่งเรืองอยู่ในแคว้นวิเทหรัฐ เป็นถึงราชบัณฑิตผู้ใกล้ชิด ซึ่งพระราชาทรงไว้วางพระทัย ให้ทำหน้าที่ถวายอนุศาสตร์ ในข้ออรรถและธรรมอยู่เสมอ ตรงกันข้ามกับราชบัณฑิตทั้งสี่ ซึ่งนับวัน รัศมีอันเคยโชติช่วง ก็ค่อยๆอับแสงลง ดุจแสงหิ่งห้อย ที่ไม่อาจแข่งสู้แสงอรุโณทัยได้ ก็จะค่อยๆถูกแสงอันเจิดจ้านั้น ข่มจนหมดรัศมีไปในที่สุด แต่แทนที่อาจารย์เหล่านั้น จะยอมรับโชคชะตาของตน แล้วเร่งเพิ่มพูนปรีชาให้แก่ตน เพื่อจะได้ช่วยกัน สนองงานราชกิจ ซึ่งมีอยู่มากมายหลายส่วน ทุกคนกลับคิดเห็นตรงกันว่า มโหสถน่ะ เป็นเพียงเด็กหนุ่มคราวลูกคราวหลาน แถมยังเข้ามาสู่ราชสำนักทีหลังพวกตน แต่ที่ไหนได้ พอเข้ามาแล้วเนี่ย ก็กลับมาแข่งดี แย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกตนควรจะได้รับไป ก็ในเมื่อมโหสถเป็นเสี้ยนหนามของพวกตน ฉะนั้นก็สมควร ที่จะต้องถูกขจัดออกไปให้สิ้นซาก คิดดังนี้แล้ว จึงได้รวมตัวกันเพื่อปรึกษาหารือ ถึงเรื่องที่จะวางแผน ขับมโหสถ ออกไปจากราชสำนักให้จงได้ พวกท่าน คงรู้ตัวแล้วสินะว่า พวกเราน่ะ ไม่เทียมทันมโหสถลูกคฤหบดีนั่นเสียแล้วล่ะ แต่ก่อนนี้น่ะมีเพียงมโหสถคนเดียว ค่าของเราก็ยังลดลงไปถึงกึ่งหนึ่ง ถึงกระนั้นก็ยังไม่ถึงกับหมดค่าเสียทีเดียว แต่บัดนี้น่ะพวกท่านเห็นไหมล่ะ เขาได้ภรรยาผู้ฉลาดปราดเปรื่องมาอยู่ด้วยอีกคน เห็นทีพวกเราเนี่ย คงจะหมดค่าในอีกไม่ช้านี้แหละ อาจารย์เสนกะเอ่ยขึ้นก่อนเป็นเชิงตักเตือน ในฐานะอาวุโสสุด การที่อาจารย์เสนกะพูดเช่นนี้ ก็ด้วยเหตุที่เหลือจะอดทนต่อความรุ่งเรืองของมโหสถได้ต่อไปอีกแล้ว จึงเริ่มคิดวางแผนเพื่อกำจัดมโหสถ ให้พ้นออกไปจากราชสำนักให้ได้ ความรู้สึกเป็นทุกข์เป็นร้อน ทนไม่ได้ เมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีกว่าตนเช่นนี้นะ เขาเรียกว่าริษยา มันเป็นกิเลสที่มีอยู่ในใจของมนุษย์ทุกคน ต่างกันแต่ว่า มากหรือน้อยกว่ากันเท่านั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจอาจารย์เสนกะ ที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้แก่มโหสถเรื่อยมา แทนที่เมื่อแพ้แล้ว เขาจะได้คิดว่าตนเองนั้นยังด้อยอยู่ แล้วพัฒนาเพิ่มคุณค่าตัวเองให้มากขึ้น แต่กลับคิดจะทำลายผู้อื่น ซึ่งไม่ใช่วิสัยของบัณฑิตเลย ส่วนบัณฑิตที่แท้จริงนั้น เขาจะคิดแก้ไขปรับปรุงตนเองให้เจริญขึ้นอยู่เสมอ ดังนั้น ผู้ที่เป็นบัณฑิต จึงมีชีวิตที่มีความสุข และเจริญขึ้นตลอดเวลา ส่วนว่า แผนชั่วของอาจารย์เสนกะในคราวนี้ จะรุนแรงแค่ไหนนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป